สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับช่องพริกไทยดำ Channel คลิปนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันแบดมินตันพรินเซสสิริวัณณวรีไทยแลนด์มาสเตอร์ 2025 แข่งขันระหว่างวันที่ 28 มกราคม ถึงวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2568 ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทัวร์นาเมนต์ระดับเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์ 300 ชิงเงินรางวัลรวม 240,000 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 8,160,000 บาท ที่อาคารนิมิบุตร สนามกีฬาแห่งชาติ กรุงเทพมหานคร แข่งขันกันในรอบแรก วันที่ 29 มกราคม 2568 เริ่มจากประเภทคู่ผสม เอ็มสุภัคจอมเกาะคู่กับปอป้อทรัพย์สิรีแต้รัตนชัย คู่มือวางอันดับที่ 108 ของโลก ชนะคู่แบดมินตันจากฮ่องกง ฮังกุ้ยซุน คู่กับเจิงฮิวหยาน คู่มือวางอันดับที่ 123 ของโลก 2-0 เกม ด้วยสกอร์ 21-11 21-8 โอโม่ภัคพลธีระรัศกุล คู่กับจอมแจมผไทมาศเหมือนวง คู่มือวางอันดับที่ 26 ของโลก พบกับคู่แบดมินตันจากเดนมาร์กลาสมูทเอสเพอร์เซนคู่กับเซซิเลียครูซคู่มือวางอันดับที่ 42 ของโลก ผลการแข่งขัน โอโม่กับจอมแจมเอาชนะไปได้ 2-0 เกม ด้วยสกอร์ 21-17 21-13 เข้ารอบ 2 ไปพบกับนักแบดมินตันไทยด้วยกันคือ เอ็มกับปอป้อคู่ต่อมาสุรสิทธิ์ อริยบารณีกุล คู่กับอาทิตยาโบวานนท์ชนะคู่จากไทยด้วยกัน กิติพัฒน์การนิธิวัฒน์คู่กับวงศกร จิตเจริญ 2-0 เกม ด้วยสกอร์ 22-20 21-16 บาสเดชาพลพัววรานุเคราะห์คู่กับเฟรมสุพิศราเพรียวสามพาน คู่มือวางอันดับที่ 19 ของโลก ชนะคู่จากไต้หวัน ฟุเฉิงไซ คู่กับหลูซวนซุง 2-0 เกม ด้วยสกอร์ 21-9 21-9 ไตเติ้ลรุธนภักษ์อุบทอง คู่กับเจนเชิญนิชาสุดใจประภารัตน์คู่มือวางอันดับที่ 22 ของโลก ชนะคู่แบดมินตันจากโปแลนด์ คอนเนเลีย มาซัส คู่กับโรเบิร์ต ไซบุสกี้ 2-0 เกม ด้วยสกอร์ 21-12 21-13 รัชพล มักสศิธร คู่กับ ณัฐมน ไร้สวน คู่มือวางอันดับที่ 86 ของโลก ชนะ ไล่ไปอยู่คู่กับ หลินเสี่ยวหมิน คู่มือวางอันดับที่ 170 ของโลกจากไต้หวัน 2-1 เกม ด้วยสกอร์ 21-18 10-21 และ 21-16 ประเภทหญิงเดี่ยว แครอท พรพิชชา เชยจีวงศ์ มือวางอันดับที่ 39 ของโลก ชนะ จูเลียโจ เซฟิน ซูซานโต มือวางอันดับที่ 113 ของโลกจากอินโดนีเซีย 2-0 เกม ด้วยสกอร์ 21-17 21-17 หมิว พรปวีณ์ ช่อชูวงศ์ มือวางอันดับที่ 8 ของโลก เอาชนะ เอส อาตา ซูซาจากเมียนมา 2-0 เกม 21-7 21-13 เมรัชนกอินทนนท์ มือวางอันดับที่ 10 ของโลก ชนะ ณัฐนลิน รัตนภานุวงศ์จากไทยด้วยกัน 2-0 เกม 21-9 21-10 ธิดาพร กลีบยี่สุน ชนะ โลซินยานแฮปปี้ จากฮ่องกง 2-1 เกม 19-21 21-13 และ 21-15 ลลินรัตน์ชัยวัน ชนะ แอกเนส โคโลซีจากฮังการี 2-0 เกม 21-12 21-14 พิชชามน โอภาสนิพัฒน์ชนะ ซิยาชิ วารีเซตตี้จากอินเดีย 2-0 เกม 21-17 21-13 ธมนวัน นิธิอิทธิไกรชนะ ทาราซาจากอินเดีย 2-0 เกม 21-15 21-16 ประเภทชายเดี่ยว กันทพลหวังเจริญ ชนะพนิชพลธีระรัศกุล 2-1 เกม ด้วยสกอร์ 21-17 19-21 และ 21-16 ประเภทชายคู่ วิทยพงศ์กาญจนคีรีวงศ์คู่กับนฤเศรษฐ์เหล่าเทิดพงศ์ชนะ อบินาถโมฮันตี้คู่กับอายัสพัฒนยักษ์จากอินเดีย 2-0 เกม 21-14 21-13 พีรัชชัยสุขพันธ์คู่กับภัคพลธีระรัศกุล ชนะคู่จากไทยด้วยกัน พลันยู ขาวสำอาง คู่กับธนดล พันพาณิชย์ 2-0 เกม ด้วยสกอร์ 21-19 21-9 ประเภทหญิงคู่ กชพร ชัยชนะ คู่กับ ปัณณวี พลเยี่ยม ชนะสุนิสา เล็กจุฬา คู่กับอนัญญา นาภาลัย 2-0 เกม 21-10 21-15 หทัยทิพย์ มิจาด คู่กับนภภากร ตุงคะสถาน ชนะ พัทลิน เอี่ยมวาลีศรีสกุล คู่กับสานิสาจันแพง 2-1 เกม ด้วยสกอร์ 21-16 18-21 และ 21-16 วันที่ 30 มกราคม 2568 จะเป็นการแข่งขันในรอบ 16 คนสุดท้าย ช่องพริกไทยดำChannel ก็จะอัปเดตผลการแข่งขันในรอบ 16 คนสุดท้ายโปรดติดตาม ได้ทางช่องพริกไทยดำChannel สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ